So you give me back six thousand. Yeah. That's okay. Thank you, sir. Uh, how can I? Ah, okay. Mm. Okay. โอเค ทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ Aeon Shopping Mall phnompenh มันก็จะเป็น Starbucks แน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์สักครู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้างเอ่อในกรุงพนมเปญมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าฝนข้างนอก No camera โอเค โอเค เอ่อ เนื่องจากว่าข้างนอกเนี่ยฝนมันตก เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปไหน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ plan ว่าฝนมันจะตก เพราะฉะนั้นเราก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวมาดูห้างในกรุงพนมเปญกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อืม คือมันก็เป็นห้างสรรพสินค้าทั่วไป ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษนะ ทำไมวันนี้มีความรู้สึกว่ามันแบบเป็นวันที่ก่อยยังไงก็ไม่รู้พอฝนตกแล้วก็รู้สึกว่ามันเอื่อยเฉื่อยไม่อยากทำอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันก็แค่ห้างทั่วไปกันเราออกไปเดินข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเดินห้าง อันนี้ก็เป็นด้านล่างของก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป <laughs> ไม่ได้มีความแบบพิเศษพิศวงหรืออะไรปกติทั่วไป โอเค เราว่าออกไปเดินด้านนอกกันดีกว่า น่าจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ ออกมาข้างนอกด้านนอกของห้างและด้านหลังก็คือเป็นห้างที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ก็ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปพอดีฝนฝนก็หยุดแล้วแหละ ไม่มีแล้วไม่มีปอยแล้ว โอเค เรากำลังจะออกไปเดินดู สิ่งน่าสนใจข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่าข้างในมันไม่ได้ดูแบบ เคยเข้าใจพระห้างก็คือห้างอ่ะ แต่ก็เออ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกตอนแรก แล้วก็เลยแบบไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ไม่อยากจะนั่งอยู่ที่ร้านเบเกิล ก็เลยแบบโอเค มาแถวนี้ก็ได้ โอเค เราไปดูกันว่า แถวนี้ย่านนี้ เขามีอะไรน่าสนใจ หืม โอเค ทุกคน ตอนนี้เราเดินมา ไม่ไกลมากนะจากห้างเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้น่าจะเป็นแถวแถว หมู่บ้านผู้คน หมู่บ้านแถวแถว แถวไหนไม่รู้ ซึ่งข้างหน้าเราเนี่ย มันมีสะพาน อู้แก มีเฟอร์รารี่ด้วยแถวนี้ และคือที่ถ่ายเพราะอะไรรู้ป่ะ จากเท่าที่ จากเท่าที่เดินผ่านมาเนี่ยเห็นป่ะ ก็คือ Land Rover รถ รถหรูๆ ย่านนี้เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็น ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าย่านนี้น่าจะเป็นย่านคนรวย หรือเปล่า ย่านแบบ คนรวยในกรุงพนมเปญ ดูดิ นี่ Land Rover หนึ่งคันสีทองอยู่ตรงนี้ ด้านหน้า Land Rover อีกหนึ่งคัน มี ร้าน ซาลาเปา ขายอยู่ตรงนี้ น่าลองเหมือนกัน แต่เราเพิ่งจะกินเบเกิลมา แล้วตรงด้านนี้ก็จะเป็นโรงแรม อะไรวะน่ะ เชี่ย เนี่ย แล้วโรงแรมก็คือ มีรถ หรูหราหมาเห่าจอดอยู่ ด้านหน้าโรงคิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นย่านที่ ค่อนข้าง ค่อนข้างเงียบแล้วก็ <laughs> คนรวยพักอาศัยกัน มั้ง ตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ แต่ก็แบบมี ภาษาจีน มีร้านอาหารจีน เยอะอยู่เหมือนกันนะ คิดว่า พวกนักธุรกิจหรือไม่ก็ชาวต่างชาติ ที่เป็นอาจจะเป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ย มาอาศัยอยู่แถวๆนี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเธอดูดิ เห็นปะ ตรงนี้ ส่วนด้านหน้าของเรามีสะพานข้ามไป ไม่รู้สะพานอะไร ลองเดินไป ตรงนี้ก็เป็น แม่น้ำ เป็นตึก ด้านนี้ก็ตึก ก็เดี๋ยวเราลองข้ามไปกันว่า ข้างหน้ามีอะไร นะจ๊ะ โอ้ชาวบ้าน หาปลา ด้านหน้าที่เห็นเป็นทรงตึก ยุโรปด้านหน้าของเราเนี่ย ชื่อว่า อะไรเนี่ยแหละ อ่ะ อ่านเอาเด้อ กลัวออกเสียงไม่ถูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นให้ เป็นตึก ทรงยุโรปที่เราไม่ทราบว่าเขาเพิ่งสร้างหรือว่า สร้างมานานแล้วแล้วรีโนเวท อันนี้เราไม่ทราบจริงๆ แล้วที่ที่เราอยู่นะตรงเนี้ยก็คือชื่อว่า เกาะพิชคิดว่านะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเข้าไปอ่านมาว่าไอ้ตรงสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้มันเป็นแค่เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง เกาะก็คือโอเค คนที่เนี่ยเขาเรียก island ว่าเกาะเหมือนภาษาไทย แล้วไอ้สะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้มันก็เป็นสะพานเชื่อมต่อจากตัว downtown กับเกาะนี้ ก็คือตัวแม่น้ำอะก็คือแค่นี้เองไม่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเกาะ ที่ไม่ได้แบบว่า อยู่ห่างไกลจาก downtown มากก็คือย่านนี้ก็น่าจะเป็นย่านที่แบบว่า พวกนักธุรกิจหรือไม่ก็คนที่ ค่อนข้างมีฐานะในพนมเปญเขาอ่าอยู่อาศัยกัน นะ สะอาดมากเลย ก็เป็นย่านที่ ค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็ สะอาด สะอาดจริงๆ ดูดิ โอ้ย บอกตรงๆ <laughs> เหมือนเดิน เหงื่อแตกอยู่ยุโรปอะไรประมาณนั้นอะ โอ้ยร้อน คือทำไมมันร้อนอย่างนี้วันนี้ น่าจะฝนน่าจะตกลงมาอีกนะวันนี้คิดว่า เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะลองเดินเล่นแถวนี้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราอาจจะ กลับไปที่โรงแรมหรือไม่ก็ ไม่รู้ดูก่อนว่าจะทำอะไร เพราะว่า ฝนตกอ่ะไม่ไม่ค่อยอยากเดินอ่ะมันมันแฉะเนี่ยเลยหงุดหงิดอยู่เนี่ยนะตอนนี้ไม่อยากจะทำอะไรไม่ชอบฝนเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลองเดินเล่นแถวๆนี้ดูสักครู่ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
ល្អចាតើមាននរណាទ្រាំមិនស្នេហ៍បាន ស្រីណាមានព្រេងសំណាងបានប្រានប្រថ្លៃ ព្រោះប្រាំទ្រូងខ្ញុំបេះដូងនាំព្រឺព្រួយកាយ បើសិនថ្លៃប្រាថ្នាឆ្ងាយគេសោកហើយ ចាំបាលីប្រុងកំពូស្នេហ៍មួយក្នុងលោកកា ជុំតែម្ដងកុំមក កន្លងគឺហាំ ថា
พนมเป ญ แล้วลองเดินไปดูแถวๆตรงนี่น่าจะเป็นท่าเรือ
គូ កំក ណ្ដោយឆ្ងាយ ពី អរ៉ា
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองเช็คดู
នាំចងថាថ្លៃសាររា ត្រី
ไม่ใช่ท่าเรือทุกคน เป็นแม่น้ำ เป็น riverside ของเอ่อเกาะพิชแห่งนี้ ว้าว โอ้ยเขายังชั่วเย็นขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเฉอะแฉะอยู่ดี โหแต่อลังการมากเลยอ่ะ ดูดิ เห็นปะเท่าที่สังเกตดูก็จะมีพวกออฟฟิศ มีไม่รู้น่าจะเป็นย่าน business area อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละตามนั้น ย่าน <laughs> ย่านคนรวยแล้วกัน เรียกว่าง่ายว่า ย่านคนรวย นะ ว้าว <laughs> ว้าว รถตุกตุกน่ารักมากเลยอะสีเหมือนแท็กซี่บ้านเราเลย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดิน คิดว่าถ้าข้ามสะพานข้างหน้านี้ไปเนี่ย ก็น่าจะเป็น mainland และเป็น downtown ก็น่า น่าจะข้ามไปที่ downtown แหละ ไม่รู้จะมาอยู่ทำไมตรงนี้ เพราะว่าเราพักที่ downtown โอเค หลังจากนี้เราน่าจะเดิน downtown กัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินได้มากน้อยแค่ไหน จะดูอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าฝนมันจะตกไงแม่งทั้งวันเลยวันเนี้ยอู้ดูตึกนั้นดิ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะทุกคน ซึ่งสิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือว่าฝั่งเนี้ยมีแต่ภาษาจีน ทั้งนั้นเลย นั่นก็จีน จีน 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 ภาษาจีนเยอะมาก นี่แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูอ่ะ โอ้นั่นก็จีน เท่าที่สังเกตดูว่า ตรงเนี้ย มีแต่เนี่ยคนจีน นักท่องเที่ยวชาวจีน เอเชีย ญี่ปุ่น อะไรประมาณเนี้ย ทรงๆเนี้ย หน้าๆทรงๆเนี้ย ไม่ค่อยเห็นแบบ เอ่อ ฝรั่งที่เป็นหัวทองผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะ เออ ก็จะมีแบบแบบเนี้ย คนชาวจีนอะไรอย่างเงี้ย มานั่ง มาอยู่แถวๆนี้กัน แล้วเนี่ยดูดิ เป็นภาษาจีนล้วน บาหลีมาด นี่เราอยู่บาหลีกันหรือเปล่า คือ <laughs> ดูดิ ฝั่งนี้ก็คือแบบมีแต่คนจีน ทั้งนั้นเลย เหมือนอารมณ์แบบ ไชน่าทาวน์อย่างเงี้ยหรอ ประมาณนั้นหรอ แต่ว่ามันไม่ใช่มั้ง มันไม่น่าจะใช่ ไม่รู้ <laughs> ถ่ายให้ดูเพราะว่า รู้สึกว่าแปลกแล้วก็ประหลาดใจ กินน้ำอ้อยดีกว่า ฮัลโหล เอ่อ one okay sugar cane yeah. How much? Three thousand. Okay. เออ อืม อืม มอเตอร์อยู่ข้างล่าง อ่า นั่นเป็นส้ม ที่เขาผสมใส่ไปด้วย ก็คือสองก้านสามก้าน รีดแล้วรีดอีก รีดแล้วรีดอีก รีดจนแห้งอ่ะ สามพันเรียว ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าบาท ตอนนี้เราเข้ามาใน <coughs> ห้าง <coughs> ที่อยู่ติดกับถนน ติดกับร้านน้ำอ้อยที่เราซื้อเมื่อสักครู่เนี้ย เพราะว่าเราปวดฉี่ <laughs> เราก็เลยเข้ามาดูเป็นห้างเล็กๆ เหมือนเป็นห้างประมาณแบบ สองชั้นประมาณเนี้ย ก็มี ร้านค้า ร้านอาหาร พิซซ่า แต่ประเด็นคือ ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน <laughs> เหตุผลที่เข้ามาไม่ได้จะมาใดนะ มาเข้าห้องน้ำปวดฉี่ โอ้ มีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ด้วย เป็นห้างของคนจีน รู้เลย เดี๋ยวหาเข้าห้องน้ำก่อน ไหนก็เข้ามาแล้วอะเนาะ ก็โอเค ขอเดินดูห้างนี้ก่อนแล้วกัน ก็เหมือนกับเป็นห้างที่ โอ้ มีร้านสักด้วย ก็เหมือนกับเป็นห้างที่ กำลังสร้าง เพิ่งสร้าง เพราะว่าด้านบนชั้นสอง เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะ มันไม่ได้มีแค่สองชั้นนะ เพราะว่ามันก็มีขึ้นไปอีก คิดว่าห้างเนี้ย นี่ไง คิดว่าห้างเนี้ยกำลังจะสร้าง เพิ่งจะสร้างยังไม่เสร็จดี เพราะเนี่ยดูดิ เห็นปะ มีอีกหลายร้านที่ที่ที่ยังทำไม่เสร็จอะส่วนมากแล้วที่เสร็จแล้วก็จะมีอยู่ด้านล่างแค่นั้นเอง โอเค เราออกกันดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ฟีลอยากจะเข้าห้างอยู่แล้ว ห้างเราจะเข้าเฉพาะตอนปวดฉี่เท่านั้น นี่ก็เป็นห้างด้านหน้าห้างที่เราเพิ่งเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ เหมือนเขาจะเสร็จแค่นี้แต่เหมือนกับว่าข้างบนยังไม่เสร็จข้างในยังไม่เสร็จดีอ่ะ คิดว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวคนก็เยอะย่านเนี้ย ใครมีแผนจะทำธุรกิจอะไรก็ นะ ย่านนี้เลย ลุย <laughs> ส่วนเราอะเหรอ ไม่มีตังค์ โอเค ทุกคนตอนนี้เรา <laughs> เดินมาด้านตรงนี้ด้านหน้าของเราเอ้ยด้านข้างเนี้ยเป็นรัฐสภา ตอนแรกจะเข้าไปดู คิดว่าเป็นวัด แล้วก็เลย <laughs> พี่รปภบอกว่าเข้าไปไม่ได้ <laughs> ได้รูปข้างนอกได้ คือตอนแรกมันคืออะไรอะเข้าไปได้ไหม อยากไปถ่ายรูปข้างในได้ไหม ถ่ายวิดีโอข้างในได้ไหมบอกไม่ได้ ถ่ายข้างนอกได้ แต่ข้างในไม่ได้ อ๋อ รัฐสภาจ้ะ ถ้าเข้าไปกูโดนจับ <laughs> แต่สวยมากเลย นึกว่าเป็น นึกว่าวัดอะดูดิ อืม โอเค ตอนนี้ เรากำลังจะไปไหนกัน ก็ยังไม่รู้จ้ะ <laughs> ก็น่าจะเดินเล่นแถวๆนี้ เรื่อยๆ นะ เรายังพอมีแบตเตอรี่อยู่ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว บ่ายสามแล้ว บ่ายสามสิบห้าแล้ว เอ่อ คิดว่าอาจจะยังไม่หิวอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเดินเล่นๆกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะกลับไปแถวแถวริเวอร์ไซด์หรือว่าลองดู ลองดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน ด้านหน้าของเรามีอะไรให้ดูด้วยแหละ เดินเล่นแถวนั้นก่อน
រអចាតាមានណាត្រមិនស្នេហ៍បានស្រីណាមានព្រេងសំណាងបានប្រានប្រថ្លៃព្រោះក្រាំទ្រូងចំបេះដូងនាំព្រឺព្រួយកាយបើសិនថ្លៃប្រាថ្នាឆ្ងាយគេងសោកហើយចាំបាលីប្រងកំពូស្នេហ៍មួយក្នុងលោក។
แล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงอนุสาวรีย์เอกราชของกัมพูชานะทุกคน เอ่อจากที่อ่านมาเนี่ยอนุสาวรีย์เนี้ย ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงการได้รับเอกราช การได้รับอิสระ จากการที่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสก็คือว่าเขาอะได้ ได้อิสรภาพจากฝรั่งเศสเสร็จปั๊บหลังจากนั้นห้าปีก็คือเกิดกันแล้วเขาก็สร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้นมาแล้วก็คนที่สร้างเนี่ยก็คือคนที่ออกแบบดีกว่าคนที่ออกแบบเนี่ยก็คือเป็นสถาปนิกชาว กัมพูชา นะแล้ว เขาบอกว่าสถาปนิกคนนี้ก่อนที่เขาจะออกแบบก่อนที่เขาจะสร้างลงมือสร้างเนี่ย ก็คือเจ้าชายนโรดมศรีนุเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่า บอกกำกับเลยว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้กับคนที่ออกแบบที่เป็นคนกัมพูชา ก็ก็จะเป็น อย่างที่เห็นเป็นคล้ายๆแบบดอกบัว ตั้งอยู่ตรงกลางนี้เลยเขาเรียกถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนศรีนุ ก็ตั้งอยู่ตรงกลาง เป็นวงเวียน ตอนนี้ก็คือมีการจราจรนะคะ ค่อนข้างจะติดกัน กำลังคิดอยู่ที่เดินวนไปวนมานี่ไม่ใช่อะไรนะกำลังคิดอยู่ว่า จะไปไหนดีวะ โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอนุสาวรีย์เอกราชตรงนี้นะคะอืมเนี่ยตั้งแต่ยืนอยู่เนี่ย จะชนกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยโอเคหลังจากนี้เราน่าจะเดินไปกลับไปแถวแถวเอ่อ ริเวอร์ไซด์แล้วกันไป Um, hello. I'm sorry, but um, is it beef or pork?
Uh, sport.
Pork. Uh, how about this one? Same, same?
Yes, and what the uh, finish?
It's pork?
Yeah.
Ah, okay. So let me do this.
Yeah, I have the more. Yeah.
Ah, okay.
Yeah, you can sit inside because outside it's rain.
Okay, okay. Thank you. Okay. Okay, ตอนนี้ With fan fan <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เลยแบบ กินข้าวดีกว่า มาเจอร้านอาหารที่คิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารของคนกัมพูชาที่เขาน่าจะมากินกันที่นี่เพราะว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลย นอกจากภาษาขแมร์ โอเค เรามาดูกันว่า มีอะไรกินบ้าง อืม Thank you thank you โอ้อันนี้เราสั่งมาเป็น เขาบอกว่า เขาบอกว่าในเนี้ยมีแต่มันก็จะมีอาหารไทยด้วยแล้วก็ ขอโทษนะ อืม โอเค ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า โอเค ในนี้มันก็จะมีทั้งอาหารไทยด้วย แล้วก็เขาแนะนำมาเป็นอาหารของอาหารกัมพูชา ก็คือจะมี เอ่อ eggplant eggplant มะเขือยาว มะเขือยาวผัดกับหมูสับ แล้วก็ข้าวเปล่า และแน่นอนธรรมเนียมของคนกัมพูชาจะต้องมีนี่จ้ะ ซีอิ๊ว ไม่ใช่ไม่ใช่พริกน้ำปลา พริกซีอิ๊ว เราก็สั่งไข่ดาวมา เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า อร่อยไหม เอ้ยคุณทำไหมอันนี้ชอบมากเป็นพิเศษคือในตะกร้านี้มีเป็นน้ำร้อน แล้วก็ เอาเป็นเป็นน้ำร้อนมาให้ สะอาดนะคนที่เนี่ย ไม่ใช่สกปรกนะ ไม่ใช่ให้มาเฉยๆนะ ต่อ มา ชิมก่อนเลย อืม เป็นมะเขือยาวผัดกับหมูสับ อืม ผัดมะเขือยาวหมูสับ ผัดมะเขือยาวหมูสับ บ้านเราเลย อืม อืม กินง่ายนะอาหารกัมพูชา ไม่ได้กินยากเลยนะ เหมือนบ้านเราเลยอ๋อไม่น่ากินพริกเลยเผ็ดมากอืมอร่อยนะ กินง่าย ก็อาหารบ้านเราเลยอะกินหมดเลย อร่อยมาก หิว หรือว่าหิว ก็ไม่ได้หิวนะ แต่อร่อยมากจริง โอเค ไปจ่ายเงินกันดีกว่าทุกคน
Thank you, Mom. See you tomorrow. Great food, Mom.
Um hello excuse me hello uh can I do the check please?
โอเค
Yeah, thirteen thousand riel.
thirteen
Yeah.
Thank you អរគុណ Thank you <laughs> แม่ค้าร้านนี้น่ารักมากเลยเอาฝนจะตกอีกแล้ว อืม ทั้งวันเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไปไหนดี กลับ กลับโรงแรมปะโอเค ตอนนี้ เราเดินกลับมาแถวแถว Riverside แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรง River คืออีแม่น้ำมาอยู่ตรงนู้น เราอยู่ตรงฝั่งซอยที่เรายังไม่เคยเดิน แล้วคือตอนนี้ฝนตกมาก ตกแบบน่ารำคาญ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องจบ อี พี นี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเราไม่ชอบ <laughs> เดินตาก ไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ชอบเดินตากฝน แต่คือเราแค่ไม่ชอบ ไม่ชอบฝนอะกลัวเห็นแล้วจะรำคาญ โอเค ก็ยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกแล้วก็อู้มีความสุขไปกับ อี พี นี้นะคะ กับการท่องเที่ยวของเราในครั้งนี้ หวังว่าเราจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเอ่อพนมเปญเนี่ย เป็นยังไง แล้วทุกคนอาจจะแบบ เอ้ย ไปเที่ยวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้าอยากรู้ว่า อี พี หน้าเราไปเสียมเรียบกันอีท่าไหน แล้วที่เสียมเรียบค่าครองชีพจะถูกกว่าที่นี่ไหม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ แต่ว่าดมๆดูแล้วน่าจะเป็นมะขามเปียก ซอสมะขามเปียก มีเขาเรียกดอกไม้กวาดไหม
But they just learn, if they learn from this big mistake, they don't owe money to the gangster or to the loan shark, to the bank, then they can just eat any kind of cheap food, no problem.
Yeah.
Yeah.
แต่แพงมาก